แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เช้าวุ่นวายเด้อพี่น้องแอดมินหนูน้อยตื่นสาย ก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยได้ลงคลิปลาวพัฒนา ของแม่นาง ของพอสะแก้วกับชุดพิเศษชุดเต็มลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อย แล้วเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันลาวพัฒนาของแม่นางกับพ่อจ่อย เนาะค่ะเนาะแม่นบ่ท่านผู้ชม แม่นเนาะค่ะเนาะว่ามันลืม เช้าวันนี้วุ่นวายนะคะตอน เย็นเย็นค่ำๆเราก็จะถูกหวยรวยไปด้วยกันท่านผู้ชมบุญไหวอีหลีท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินหน่อยตื่นสาย พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ทักไลน์ มาปลุกเอาท่านผู้ชม นอนคาบฝันอยู่แหมท่านผู้ชมฝันฝัน นอนหลายฝันหลายอีหลีท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ฝันฝันฝันว่าศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมศูนย์ให้คนจักเป็นหยังดอกคือศูนย์ในความฝัน ศูนย์ให้คนท่านผู้ชม มื้อนี้เลขต้องมีศูนย์ บัดที่นี่เฮ็ดเลขแล้วมาเบิงใส่กับตารางเจ้าของ เลขเด่นเจ้าของก็คือศูนย์เด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ เข้าติดตามแอดมินหนูน้อยได้อีกหนึ่งช่องทางเด้อค่ะเด้อก็คือกลุ่มไลน์ ทัก ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะคือไลน์หลักแอดมินหนูน้อย ทักเข้าไปแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้าไปนำด้วยค่ะเด้อไม่ใช่ไลน์กลุ่มนะคะเป็นไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยหลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยกะสิเซิร์นเข้ากลุ่มอีกเทียนึงเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิงทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมปังซูเมอร์ เมื่อวานนี้ สามรอบฟาดเรียบเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ กาชาดไม่มาพิเศษปกติ วี ไอ พี ฟาดเรียบเลยท่านผู้ชม ทั้งสามรอบแต่ว่าเจาะบอเข่า นะคะเนาะแอดมินหน่อยคือเจาะบอเข่าท่านผู้ชม เด่นแปดกับเก้าวิ่งแปดรูดแปด แปดกับมาตามนัดเนาะค่ะเนาะเก้ากับมาคือกันท่านผู้ชมแปดกับเก้ากอดคอกันมา เสาร์อาทิตย์เป็นจังสี่ละท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ถ้าไม่เบิ้ลก็เลขพี่น้อง สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าบ่คาดคิดเนาะค่ะเนาะตามบ่ทันท่านผู้ชม เข้าไป รอบพิเศษเก้าห้าท่านผู้ชมเก้าห้าเจาะไม่แตก แต่ว่ากับเขาในตารางเด้อค่ะเด้อถ้าบ่อยากพลาดก็คือสิบห้าคูวินเด้อท่านผู้ชม พิเศษเก้าห้า ปกติ แปดเก้า วี ไอ พี ห้าสี่ สามรอบเมื่อวานนี้ฟาดเรียบแอดมินหนูหน่อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถือเด้อค่ะเด้อสำหรับฮานอยท่านผู้ชม ฮานอยปังซูมือเนาะค่ะเนาะ ต่อมามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งกันเลยท่านผู้ชมแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ เมื่อคืนฝันว่าได้ศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมศูนย์ในคน เลขเด่นจับวินศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดมาแล้วท่านผู้ชมเลขศูนย์ มาแล้วเด่นศูนย์กับหนึ่ง วิ่ง ศูนย์รูดศูนย์เด้อค่ะเด้อตรงกับความฝันท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดและหกเจ็ดนะคะ มื้อนี้สิเจาะเขาบ่ท่านผู้ชม วันนี้เด่นประจำวันชนกับในสูตรไหมชนกันกี่ตัว เด่นประจำวันชนกับในสูตร ชนดูดิท่านผู้ชม ศูนย์สองเจ็ด ชนตั้งสามตัว จังไดมือนี้ก็มีเฮคือเก่าท่านผู้ชม ชนตั้งสามตัววิ่ง ศูนย์รูดศูนย์เด้อค่ะเด้อเด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ หกคู่เด่นเน้นเจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองห้า สองหก แล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองคู่วัดใจศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ แอดมินหน่อยเจาะไปจังสันเด้อท่านผู้ชมมักนำบ่ท่านผู้ชม ส่วนมากเด้อท่านผู้ชมส่วนมากๆเลขเด่นเนี่ย ที่ว่ามันเด่นสุดๆนะคะเนาะศูนย์สองเจ็ดนี่ มันกะกอดข้อกันมาได้อยู่ได้ท่านผู้ชมเด่นชนเด่นนะ ปัจที่นี้แอดมินหน่อยกะสิเจาะเด่น ชน กับบเด่นไหมท่านผู้ชม ส่วนมากมันสิเจาะกันได้ แต่ว่าบัดที่นี่เนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ ช่วงนี้มันมาเด่นชนเด่นบ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งก่อนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ เก้าห้า เก้าห้า เด่น เก้าห้านี่ มันกะมาเด้ท่านผู้ชมเก้านี่มันกระเด่นอยู่เด้แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ได้เจาะ แอดมินหน่อยไปเจาะ เก้าหกนะคะเนาะเก้าหก แปดสี่เจาะใส่กัน มัน บ่มาท่านผู้ชมเห็นบ่แปดสี่เจาะใส่กันมันบ่มาเด่นชนเด่นบางเที่ยมันก็มาบางเที่ยมันก็บ่มาเด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็มาจากแปดท่านผู้ชมแปดเก้า แปดมาอยู่ตัวหนึ่งแต่เป็นแปดเก้าเนาะค่ะเนาะกอดข้อกันมาบัดที่นี่ เก้ามาแห้งกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ เก้าห้าหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าแปดเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เก้ามา มาแห้งกว่า เมื่อนี่ท่านผู้ชม ตามหลักแล้ว ที่แอดมินเจาะให้ ศูนย์นี่ศูนย์มาแห้งกว่าหนึ่งเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าสองตัวนี่จังไดก็มาแน่นอนถ้าบ่มาสองตัวก็มาหนึ่งตัว ศูนย์กับหนึ่งเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็เลยเจาะศูนย์ศูนย์หนึ่ง กอดข้อกันมาได้ เด่นกับเด่นเด้อท่านผู้ชม เด่นกับเด่นสองตัวนี่ อย่างเช่นเมื่อวานกับกอดข้อกันมาเนาะค่ะเนาะแบบที่นี่ที่แอดมินขีดนี่มันชนกันกับประจำวันเด้อค่ะเด้อศูนย์สองเจ็ดนี่มันชนกันกับประจำวันแต่ว่า บางครั้งมันก็กอดข้อกันมาได้อย่างเช่นศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดเนี่ย เราหน่อยเจาะให้ หรือว่าหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดจังสี่ก็ได้เด้อท่านผู้ชม ตัวที่ตัวที่แอดมินหน่อยบติกให้นะมันก็คือเด่นในสูตร อันที่ว่าเด่น ประจำวันนี่ก็คือสองกับเจ็ด มันมาชนกับในตารางท่านผู้ชม บัดที่นี่เจาะบ่เข้า เฮาคิดว่าเจาะเข่าแต่ว่าบ่เข่า กะลบ ออกข้าง เอามื้อนี้ท่านผู้ชม สิเข้าอีกบ่แอดมินหนูน้อยเจาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะเนาะค่ะเนาะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า สอง หก แล้วก็ห้า เจ็ด สองคู่วัดใจศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ เจ็ดหาก พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดแอดมินหน่อยก็บอกทุกคลิปนะคะเนาะว่าถ้ามีเหล็กเด่น เอามาเจาะใส่ศูนย์กับหนึ่งแอดมินหนูหน่อยเลยเด้อค่ะเด้อศูนย์กับหนึ่งนี่แอดมินหนูหน่อย มันก็สิได้หน่อยลงเด้ท่านผู้ชม ถ้าศูนย์กับหนึ่งมันจับคู่ กับสองห้าหกเจ็ดเนี่ยบ่ได้ มันก็สิเป็นเลขที่ นอกตารางที่บ่เด่นมันจับได้ท่านผู้ชมอย่างเช่นเมื่อวานนี่แอดมินหนูน้อยว่าหนึ่งจังไดก็มาเห็นบ่ท่านผู้ชมหนึ่งยังไงก็มาแต่ว่ามันบ่เด่นเขาในสูตรแอดมินหนูน้อยก็บ่สามารถดึงเขามาได้ แอดมินหนูน้อยว่าเมื่อวานนี่จังไดหนึ่งก็มาเนาะค่ะเนาะอันนี้วิเคราะห์ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ หนึ่งจังไดก็มาเห็นบ่วันอาทิตย์มันบ่ขาดหนึ่งเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยว่าเด่นที่สุดก็คือ ท่านสิจับใส่อ่ะ ก็คือแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามาอีหลีท่านผู้ชมรอบปกติเมื่อวานนี่เห็นบ่ วันอาทิตย์ถ้า สูตรแอดมินหนูหน่อยบ่ติดหนึ่ง ทุกครั้งนะท่านผู้ชม สิพลาดยากเลยวันอาทิตย์นี่ต้องมีหนึ่งเอามาจอใส่กับเลขเด่นเลยท่านผู้ชมเด่นแอดมินหนูหน่อยแต่ว่าถ้า อาทิตย์ใดหนึ่งเขาในตารางหลุดหนึ่งจนสุดซอยเลยเด้อท่านผู้ชมบ่มีผ่า เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปนี้กะสิเว้ายาวแหน่จักหน่อยท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมต่อมาจะเป็นชุดสามตัวสำหรับถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปแอดมินหนูหน่อยฝากพ่อแม่ เอฟ ซี อุดหนุนสินค้าทางร้านแน่เด้อค่ะเด้อ สารสกัดเซรั่มจากสมุนไพรสิบแปดชนิดนะคะ ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ โมโน แล้วก็กาแฟสมุนไพร สบู่กุลต้านระเบิดที่ไข่เร่งผิวขาวแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทล้างหน้าถูตัวได้นะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไป มื้อนี้มื้อว่านสั่งอีกแล้วท่านผู้ชมยาสีฟันสั่งคนละสองหลอดสามหลอดท่านผู้ชมใส่ดีเด้อค่ะเด้อใส่ดีอีหลีท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะเนาะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆมัดสั่งไปใส่เลยท่านผู้ชม การันตียาสีฟันใช้ดี แน่นอนท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหา ปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ มาสั่งไปใส่เลยท่านผู้ชมไม่เสียเงินฟรีแน่นอนนะคะใช้ดีมากเลยแล้วก็ฝากอุดหนุน อ่าสมุนไพรเซรั่มในเด้อค่ะเด้อสารสกัดสมุนไพรเซรั่มท่านใดที่ อยากลองนะคะเนาะสั่งเลยท่านผู้ชมไม่ลองไม่รู้ท่านใดที่มีปัญหา สิวฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นฝ้ามานานนับสิบปี ลองเปิดใจใส่เบิงเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ